สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับการฟื้นกลับมาของเทพนิกาเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้กลับมาต่อกรกับแซเทิร์นในรอบปีศาจอีกครั้ง ซึ่งนั่นก็เพราะว่าเนื้อหาในปัจจุบันลูฟี่ในตอนนี้นี่ก็ได้หมดสภาพออกจากร่างเกียร์ 5แล้วก็ยังไม่สามารถต่อสู้ได้ใช่ไหมฮะ ซึ่งนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่ทำให้กลุ่มหมวกฟางในปัจจุบันเนี่ยเริ่มเสียเปรียบในการปะทะและก็ได้ต่อสู้กับแซเทิร์นแต่ว่าจู่ๆหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้มีการย้อนอดีตซึ่งมันคือเรื่องราวในอดีตของคุมะและกอดวาเล่ที่มันได้มีการเปิดเผยมานะว่าคุมะเขานั้นมีเชื้อสายบัคคาเนียเหล่าผู้คนที่เชื่อมั่นในนิกาว่าสักวันหนึ่งเทพแห่งการปลดปล่อยนิกานั้นจะกลับมาซึ่งนิกานั้นจะมาช่วยเหลือและก็ปลดปล่อยเหล่าคนเหล่านั้นและจากการที่บอกนะว่าคุมะเขานั้นคือคนของบัคคาเนียนั่นก็จะหมายความว่าบอนนี่ที่เป็นลูกสาวของคุมะเธอนั้นก็ต้องมีสายเลือดของบัคคาเนียนั้นอยู่ในตัวเหมือนกัน และก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่บอนนี่เนี่ยเธอนั้นได้ถามคุมะนะว่านิกาเขานั้นก็จะมาช่วยปลดปล่อยเธอเหมือนกันใช่ไหมซึ่งก็แน่นอนนะว่าคุมานั้นก็ได้ตอบว่าใช่เพราะฉะนั้นเรื่องราวพวกนี้ก็น่าจะเป็นการยืนยันและปูเรื่องราวนะว่านิกาเขานั้นจะปรากฏตัวออกมาช่วยเหลือบัคคาเนียแล้วก็ช่วยเหลือบอนนี่ตามคำพูดที่คุมานั้นได้มีการเกริ่นเอาไว้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเนื้อหาการย้อนอดีตของเรื่องราวที่กอดวาเล่และก็คุมานั้นได้จบลงนั่นก็จะหมายความว่าถ้าเกิดเนื้อหานั้นกลับมาที่เอเคอีกครั้งในตอนนั้นพวกเราก็อาจจะได้เห็นฉากและก็เรื่องราวที่บอนนี่เนี่ยเธอนั้นเรียกหานิกาเพราะว่าเธอนั้นหวังนะว่านิกานั้นจะมาช่วยเหลือแล้วก็ปลดปล่อยเธอ และก็แน่นอนนะว่านิกามันคือความสามารถและก็พลังของลูฟี่ที่เป็นจอบาที่กลับมาแต่ว่าลูฟี่ในตอนนี้นี่ก็ได้นอนหมดสภาพเพราะฉะนั้นดูจากการปูเรื่องราวและการเกิดในปัจจุบันเนี่ยการที่ลูฟี่นั้นหมดแรงแล้วก็เสมอคิสรุมันก็น่าจะเป็นหนึ่งในการปูเรื่องราวของบัคคาเนียที่เป็นสายเลือดของคุมาและก็บอนนี่เพื่อที่บอนนี่นั้นจะเรียกหานิกาและในตอนนั้นลูฟี่ที่ได้ยินเนี่ยเขานั้นจะฟื้นและตื่นขึ้นมาอีกครั้งแต่ว่าในครั้งนี้จะเป็นการตื่นขึ้นมาโดยที่ลูฟี่เนี่ยเขานั้นตื่นขึ้นมาพร้อมกับหุ่นยนต์ยักษ์โบราณที่มันจะตื่นขึ้นมาเพื่อช่วยนิกาในการต่อสู้ส่วนลูฟี่ที่เป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกาเขานั้นก็จะลุกขึ้นมาอีกครั้งตามเสียงเรียกของบอนนี่ที่เป็นสายเลือดของบัคคาเนียนั่นเองนะฮะ และนั่นก็จะหมายความว่าในตอนที่นิกานั้นฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในตอนนั้นก็จะเป็นการต่อสู้ที่ลูฟี่เนี่ยเขานั้นจะต้องเผชิญหน้ากับฮาพุเทาแซเทิร์นที่ในตอนนี้แซเทิร์นอยู่ในร่างปีศาจและเขานั้นก็มีความสามารถหลายอย่างที่มันเป็นความลับที่มันใช้ในการโจมตีแล้วก็ทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถขยับตัวได้ และนั่นก็จะเป็นเรื่องราวการต่อสู้ของนิกากับฮาพุเทาแซเทิร์นที่เป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่นะฮะเพราะว่าพวกของบัคคาเนียเนี่ยพวกเขานั้นถูกจัดการเพราะว่าเชื่อในนิกาแต่ว่าในตอนนี้เทพแห่งดวงอาทิตย์นิกานั้นได้กลับมาแล้วซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจนะว่านิกาจะมีความสามารถและก็พลังที่มันสามารถจัดการฮาพุเทาแซเทิร์นได้หรือไม่เพราะว่าการที่ปูเรื่องราวมาขนาดนี้เนี่ยถ้าเกิดลูฟี่ที่เป็นนิกานั้นฟื้นขึ้นมาต่อสู้แซเทิร์นการที่ปูเรื่องราวขนาดนี้ลูฟี่นะฮะเขานั้นก็น่าจะสามารถต่อกรแซเทิร์นและก็น่าจะเอาชนะห้าผู้เฒ่าด้วยพลังของนิกาได้เหมือนกัน แต่ว่าการที่ลูฟี่ที่เป็นนิกาต้องต่อสู้กับแซเทิร์นนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดคิซารุเขานั้นฟื้นขึ้นมาแล้วก็สามารถต่อสู้ได้อีกครั้งใช่ไหมฮะในตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจเหมือนกันนะว่าซันจิเขานั้นจะกลายเป็นคนที่ต้องต่อสู้คิซารุเพื่อทำการป้องกันไม่ให้คิซารุเข้าไปยุ่งกับการต่อสู้ของลูฟี่และก็แซเทิร์นหรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นนั่นก็จะหมายความว่าในการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยซันจินั้นก็จะได้ปะทะคิซารุโซโลนั้นได้ปะทะกับลูจิส่วนลูฟี่นั้นก็จะได้ต่อสู้กับแซเทิร์นซึ่งมันเป็นการต่อสู้ที่ไม่น่าสนใจมากนะว่าถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเนี่ยการต่อสู้ตัดสินในภาคเอเคสมันคือการต่อสู้ที่ท้ายที่สุดการต่อสู้ของลูฟี่ซันจิแล้วก็โซโลสามปีศาจในกลุ่มหมวกฟางนี้จะได้มารวมกันเป็นการต่อสู้เดียวนั่นคือพวกเขาทั้ง3คนเนี่ยจะได้ต่อสู้คิซารุโลจิแล้วก็แซเทิร์น3คนพร้อมกันซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่มันว้าวมากและก็น่าจะเป็นเรื่องราวการต่อสู้ที่มันยิ่งใหญ่มากเหมือนกัน เพราะว่าอย่าลืมนะว่าศึกการต่อสู้ที่เอเคเนี่ยมันไม่ได้มีการแยกเฉพาะที่เป็นการต่อสู้ตัวต่อตัวนะฮะแต่มันคือการต่อสู้ที่ฝ่ายรัฐบาลโลกเนี่ยต้องการกำจัดและก็ทำลายล้างส่วนพวกลูฟี่เนี่ยมีเป้าหมายในการช่วยเหลือเวกาพังให้สำเร็จ และนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดเสียงเรียกของบอนนี่ในปลุกลูฟี่ขึ้นมาได้สำเร็จในตอนนั้นการต่อสู้ที่เอเคก็อาจจะได้เห็นสามปีศาจนะฮะร่วมมือกันต่อสู้กับพวกแซเทิร์นจนมาทำให้เกิดเรื่องราวครั้งใหญ่ที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยอาจจะสามารถจัดการลูจิคิซารุและก็แซเทิร์นสามผู้แข็งแกร่งของรัฐบาลโลกในศึกการต่อสู้ที่เอเคได้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยน่าลุ้นนะว่าถ้าเกิดการต่อสู้นั้นกลับมาที่ปัจจุบันและลูฟี่นั้นตื่นขึ้นมาด้วยเสียงเรียกของบอนนี่ในตอนนั้นการต่อสู้ที่เอเคน่าจะมันขนาดไหนและมันจะเกิดข่าวใหญ่และก็เรื่องใหญ่ที่ว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยเขานั้นก็กลุ่มจักรพรรดิที่สามารถจัดการห้าผู้เฒ่าพลเรือเอกและก็ CP0 ในการต่อสู้ที่เอเคได้หรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันนะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ